เลขานุการการประชุมนะครับ ก็จะดำเนินการไป
หารือนะครับแก้ไขนะตรงนี้เจ้าของเอ่อเจ้าภาพนะครับเจ้าของเรื่องในแรงของประชาชนนะครับ ท่านใหม่นะครับมานะครับ เยาวชนในพื้นที่หรือว่าไม่ต้องไปหานายกนะครับแต่ว่าเยาวชนเพิ่งเพิ่งเสพอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งขาดอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาแล้วก็พ่อแม่ปฏิบัติตัวดีนะครับผมติดตามอยู่แล้วก็บาง
กตรประชุมครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ขอแนะนำตัวคร่าวๆผมชื่อพันตำรวจเอกธวัชชัยสมสุขแก้วครับ ก็อายุสี่สิบแปดปี
พัฒนาเมืองนราธิวาสเมืองกะลุวอเหนือนี่ให้แบบอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็ตรงจุดนี้ค่ะของเขื่อนนี่ก็ เป็นอันนั้นด้วยหัวหน้าชุดของชุดช่วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่โครงการเยี่ยมบ้านพ่อก็เหมือนกัน เพราะว่า
แล้วก็หากมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปล่อยปลานะปล่อยในวันสำคัญสำคัญนะครับ เชิญได้เลยครับครับขอบคุณครับ
แล้วแต่โดยตรงผมอยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีกลุ่มอะไรต่างๆที่ต้องการช่วยแล้วก็ส่งเสริมอย่างเช่นผู้พิการก็มี แต่ว่าลูกหลานก็มีแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ห่างหายไปหลายปี ก็ เดินตามเกี่ยวกับนโยบายของยาเสพติดนะครับ ก็